สวัสดีครับ สวัสดีครับผมช่างงานจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้มารีวิวนะครับงาน macbook 13 นิ้วนะครับ Retina นะครับ อาการเปิดไม่ติดนะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ เครื่องที่เปิดไม่ติดมานะครับ ตัวนี้โดนน้ำมานะครับ ก็ ผม มีขัดปัดฝุ่นล้างบอร์ดไปนะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับ ผมแนะนำนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องโดนน้ำมานะครับ ถ้าใครที่เป็น user นะครับ มี ไปหาซื้อไขควงมาสามารถทำเองได้นะ คือไอ้น็อตฝาหลังเนี่ย มันก็ใช้เป็นไขควงที่เป็น 5 แฉกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผม ให้ดูเนาะ สำหรับคนที่เครื่องโดนน้ำเปิดไม่ติดนะครับ จะใช้ไขควงอยู่ประมาณ 2 แบบนะครับ ตัวนี้สามารถทำเองได้นะครับ ก็ไขควงจะเป็นรุ่นนี้นะครับนี่ นะครับ เป็นยี่ห้อ V5 นะครับ เป็นตัว T5 แล้วก็เป็น 4PL นะครับ คูณด้วย 40 ตรงนี้นะครับ ก็ อันนี้ไขฝาหลังนะครับ ส่วนอันนี้ไขน็อตบอร์ด แกะออกมาแล้วล้างบอร์ดนะครับ อาการพวกโดนน้ำเปิดไม่ติดก็สามารถแก้ไขได้เองนะครับ จริงๆก็ไม่ต้องส่งมาให้ช่างซ่อมก็ได้นะครับ จะเบื้องต้นก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยลูกค้าส่งมาให้ซ่อมเลยนะครับ ผมก็ทำการล้างบอร์ดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา test กันดูนะครับว่าจะเปิดติดขึ้นภาพเลยไหมนะครับ ก็ ผมจะแกะออกมาแล้วก็วางไว้เป็นแบบลักษณะนี้นะครับ ตัวน็อตต่างๆนะครับ จริงๆงานพวกโดนน้ำเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Mac รุ่นไหนก็ตามนะครับ ผมแนะนำนะ ไป ซื้อไขควงแล้วก็มาไขออกมาแล้วก็ใช้น้ำยาโซเวนต์น้ำยาล้างบอร์ดอะไรเงี้ยนะครับ ล้างบอร์ดเองก่อนได้เลยนะครับ ไม่ต้องเอาเข้าร้านนะครับ เผื่อว่าแก้ได้เองจะได้ไม่ต้องเสียตังค่าซ่อมนั่นเองนะครับ
พี่ต้นประกอบแล้วก็ลองเปิด test ไว้นะ
อะไรครับ
ตัวเมื่อกี้ที่โบเมนอะ
เปิดติดตัวไว้แล้ว
เปิด test ไว้เปิด test เครื่องไว้
เปิด test ไว้
ตัวหัวเสียบมันอยู่นี่
โอเค
ลองออกเน็ตออกเน็ตไป
ขอบคุณมากครับคุณนิว โอ้ติดตามและเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ลองรับชมกันดูนะครับในตัวเรื่องของ เครื่องตัวนี้นะครับที่โดนน้ำมาเปิดไม่ติดนะครับแล้วก็ใช้วิธีการล้างบอร์ดตรงนี้จริงๆสามารถทำเองได้นะครับจริงๆไม่ต้องส่งเข้ามาที่ร้านก็ได้นะครับแนะนำตามที่ผมบอกนะครับคือซื้อไขควงมาครับเป็นตัวไขควงหัว T5 แล้วก็ไขควงไขน็อตฝาหลังเป็นตัว5แฉกนะครับ ยี่ห้อ V5 ก็ได้หรือว่าจะเป็นยี่ห้อธรรมดาก็ได้นะครับยี่ห้อ V5 มันจะหัวมันจะค่อนข้างดีแล้วก็ใช้ได้นานนะฮะเหมาะสำหรับพวกเป็นงานช่างนะครับที่ใช้กันเป็นประจำนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบลูกค้าทั่วไปก็ซื้อไขควงธรรมดาก็ได้นะครับที่ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ยังไงก็ขอบคุณคุณนิวมากนะครับติดตามและเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับขอบคุณมาก โอเคตอนนี้กำลังไขน็อตยึดบอร์ดนะครับ สวัสดีครับนครปฐมเทเลคอมขอบคุณมากครับแหมช่วยคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ วันนี้เจองานตัวโดนน้ำครับตัวนี้ล้างบอร์ดอย่างเดียวนะครับ ถ้าเสียงขาดหรือว่าเสียงไม่ชัด บอกได้เลยนะครับขอบคุณมากนะครับที่กดไลค์ให้ด้วยเนาะตรงนี้ ครับสวัสดีครับ ครับครับผม อ๋อผมไม่รู้ว่าผมตอนนี้สถานะเป็นไงเดี๋ยวผมถามคุณแนนให้นะครับว่าตอนนี้หนังสือสัญญาอยู่ที่ร้านหรือเปล่าพอดีตัวผมตอนนี้ผมอยู่ที่ออฟฟิศแต่ว่าหนังสือสัญญายังไม่ถึงมือผมไม่รู้ว่าคุณแนนไปเอาให้หรือยัง อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดไอโฟนตั้งดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมตามให้เลยเนาะ โทษที <laughs> ผม คงจะลืมอะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมโทรให้เลยตอนนี้เลยครับครับครับ
ส่งมาไหม เอ๊ะแค่ประกอบเครื่องอยู่ไหม วางไว้ไหน
อ้าวเปิดติดแล้วนะครับ เดี๋ยวผม โรแนน เออเฮ้ยเมกะมันตามเรื่องสัญญามาว่ะมึงเดินไปเอาให้กูหน่อยดิหนังสือสัญญาอยู่ที่ออฟฟิศมั้งเออ ตั้งแต่เดือน6แล้วกูลืมเลย เออฝากเดินไปเอา
แต่โคตรหา ไม่อะไรเลยเหรอ
โทษทีครับตัวนี้เปิดติดแล้วนะครับเดี๋ยวผมประกอบต่อเนาะ เหมือนเดิมนะครับสำหรับเครื่องที่โดนน้ำมานะทำเองได้ทำเองก่อนนะครับอย่าเพิ่งส่งเข้ามานะครับ
เขียนเป็นเรียงความ
อะไรวะ
ที่ไอ้นั่นนะสอง
เอ้ย ผมกด Reset PRM นะครับ ให้มัน Reset ตัวเองสัก 3 ครั้งนะครับ มีเสียงผ่านขึ้นมาแล้ว ครั้งที่ 2 นะครับ ครั้งที่ 3 โอเค ครับสวัสดีครับ ครับผม อ๋อ เดี๋ยว อ๋อ พี่ต้องส่งไลน์เข้ามาครับ ส่งไลน์เข้ามาสอบถามนิดนึงได้ไหมครับ เดี๋ยวมีทีมงานช่วยตอบอยู่ครับ เรื่องของราคาครับ ส่งไลน์รุ่นมาแล้วก็ความต้องการที่จะเปลี่ยนนะครับ มาได้เลย แล้วเดี๋ยว มีทีมงานช่วยตอบอยู่ในไลน์นะครับ แอดทางหน้าเว็บได้เลยครับ ครับครับ ส่งไลน์เข้ามาได้เลยพี่ ผมเองไม่ทราบราคาพี่ อยู่ในไลน์ครับ เดี๋ยวมีคนตอบราคาอยู่ในไลน์ครับพี่ พี่ส่งรุ่นเข้ามาแล้วพี่เขียนคำถามมาได้เลยพี่ ครับครับ ผมไม่ทราบราคาพี่ คนที่ตอบราคาอยู่ในไลน์พี่ พี่ต้อง add ไลน์มาแล้วส่งชื่อรุ่นแล้วก็ส่งเข้ามาเดี๋ยวจะมีทีมงานช่วยตอบราคาให้พี่ โทษที ครับครับ โอเคครับ ตัวนี้ใช้ได้แล้วนะครับ ยังไงก็ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากที่กดคอมเมนต์เข้ามาให้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ วันนี้ผมช่างฮาร์ดลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ